แล้วอย่างพี่คุยมีวิธีการเลือกการแสดงยังไงคะได้จุดเริ่มต้นของการ casting อ่ะอันเนี้ย
ก็จริงๆเรารู้สึกว่าเราอยากจะ
มาจากไหน
ใช้ character เขาจริงๆในหนังนะครับเราก็เลยเลือกคนที่เป็นตัวของเขาเองแล้วก็ขับ character เขามาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะได้รู้จักลิลลี่ในจอยังไงมันก็อย่างนั้นแหละครับที่เราจะได้เห็นนะครับก็คือจะเป็นตัว character อย่างนั้นเลยอะครับผมจริงๆแล้วเราอยากจะได้ type ที่ดูแตกต่างกันถ้าเราได้ดูก็จะมีเนี่ยหน้าแบบนี้อย่าง
แบบนี้
หน้าตาน่ารักครับหน้าตาดูพิมพ์นิยมครับดูแบบหัวกระไดบ้านไม่แห้ง
แล้วอย่างนี้คือวิธีการกระบวนการการทำงานเอาอย่างนี้ละกันเหนื่อยใจไหมคะหรือว่าสนุกหรือว่ายังไงกับการคุม
ครับ
girl group เนี่ยจับ
หรือว่าเหนื่อยกายอะ
หรือว่าเหนื่อยกาย
<laughs> ไม่เหนื่อยครับเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเลือกน้องที่มีประสบการณ์อยู่แล้วคือแต่ละคนมีความตั้งใจแล้วก็เรามีเวิร์กช็อปกันแม้กระทั่งการแสดงและเรื่องของกีฬานะครับการแสดงเนี่ยผมให้เต็มร้อยกีฬาเนี่ยผมให้
ค่ะ
เต็มล้าน
เต็มล้านคือน้องๆพร้อมแล้วก็เรารู้สึกว่าเวลาเขาทำงานเป็นกลุ่มที่ดีอะครับ
อวยไส้แตก Podcast